สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วกับ 5 นาทีโควิดอัปเดตนะครับ สำหรับคนที่เพิ่งเข้ามาฟังช่องของเรานะครับ ช่อง Meetdoc Channel นะครับ เป็นช่องที่จะนำข้อมูลดีๆ เกี่ยวกับสุขภาพ การแพทย์มาเล่าให้ฟังทุกวัน อย่างนี้นะครับ ฝากกดติดตามช่องของเราไว้นะครับ เป็นกำลังใจให้เราได้ทำคลิปออกมาให้ท่านฟังเรื่อยๆนะครับ วันนี้นะครับผมหมอนัทนะครับจะเล่า เรื่อง Astrazeneca นะครับ ให้ฟังนะครับ เนื่องจากว่าเดือนนี้นะครับ เรากำลังจะได้รับการฉีดวัคซีน ของ Astrazeneca นะครับ เนื่องจากว่า ทางรัฐบาลจะได้รับมอบมาถึง 6 ล้านโดส ซึ่งเป็นปริมาณวัคซีนที่มากที่สุดเลย นับตั้งแต่เราเริ่มฉีดกันมานะครับ แล้วก็ ถัดจากนี้ไปทุกๆเดือนนะครับ ก็จะมีวัคซีนของ Astrazeneca ส่งมอบมาเดือนละ 10 ล้านโดส 10 ล้านโดส 10 ล้านโดส สรุปว่าคนไทยส่วนมากนะครับ จะได้รับวัคซีนของ Astrazeneca นะครับ Astrazeneca จริงๆแล้วเป็นชื่อของบริษัทยานะครับ สัญชาติเนี่ยคือเป็นการรวมตัวระหว่างบริษัท ยาของสวีเดนกับบริษัทอังกฤษนะครับ เปิดในปี 1999 นะครับ รายการผลิตของบริษัท Astrazeneca หลักๆเลยคือยาทางเดินอาหาร ยาโรคหัวใจ ยาปอด และยามะเร็ง ยาวัคซีนก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับที่ Astrazeneca ทำมาตลอดนะครับ วัคซีนโควิดนะครับ ชื่อจริงๆรหัสชื่อคือ AZD1222 นะครับ หรือจดทะเบียนการค้าในชื่อ Covishield นะครับ ที่เราเรียกกันชินปากว่า Astrazeneca คือเป็นชื่อของบริษัทที่ผลิตนะครับ ไม่ได้ชื่อสินค้านะครับ ส่วนข้อมูลเกี่ยวกับวัคซีนนะครับ เล่าให้ฟังอย่างนี้นะครับ ช่วงที่ทำงานวิจัยนะครับ Astrazeneca ก็เก็บข้อมูลเหมือนของวัคซีนหลายๆยี่ห้อนะครับ เพื่อจดทะเบียน การค้าเพื่อจด ทะเบียนกับองค์การอนามัยโลกนะครับ ประสิทธิภาพของ Astrazeneca เนี่ยอยู่ที่ 67% ในวันที่ทำวิจัย นะครับ ก็ถือว่าค่อนข้างดีนะครับ แต่พอได้เริ่มทำจริงๆแล้วเริ่มฉีดในตลาดแล้วนะปรากฏว่าประสิทธิภาพก็ค่อยๆสูงขึ้นนะครับ บางรายงานก็ถึง6ถึง 70 ถึง 80% นะครับ แล้วก็สามารถที่จะป้องกันการเสียชีวิตได้ร่วม 100% เลยทีเดียว ย้อนกลับไป background ของ วัคซีน Astrazeneca นิดหนึ่งนะครับ ชนิดของวัคซีน Astrazeneca เนี่ยเป็นชนิดที่เรียกว่า viral vector หรือพาหะไวรัสนะครับ เนื่องจากว่าที่มาที่ไปเนี่ย ผู้ผลิตนะครับเขาใช้ ไวรัสนะครับที่ฉีดเข้าไปตัวลิงชิมแปนซี นะครับแล้วเอาไวรัสตัวนี้ที่มันเคยทำให้ลิงติดเชื้อ นะครับเอาออกมา ดัดแปลงพันธุกรรมของไวรัสนะครับให้ไม่ทำอันตรายต่อมนุษย์เอาส่วนของโปรตีนบางส่วนคือหนามบริเวณของเชื้อไวรัสโควิดเนี่ยฝังเข้าไปในตัวไวรัสตัวนี้นะครับเพื่อ นำเข้ามาฉีดให้กับตัวเรานะครับเพราะฉะนั้นกลายเป็นว่า ไวรัสเนี่ยเป็นพาหะนะครับนำ สารโปรตีนที่เป็นส่วนของ โควิด ไวรัสเนี่ย รวมตัวกันเข้ามาแล้วฉีดเข้ามาในร่างกายเราร่างกายเราจะไม่ติดเชื้อนะครับแต่ร่างกายเราจะถูกกระตุ้นด้วยสารที่เป็นส่วนหนึ่งของ เชื้อโควิดนะครับทำให้ร่างกายสร้างภูมิคุ้มกันเข้ามา ปกป้องร่างกายเรานะครับจากการติดเชื้อโควิดนะครับนี่คือที่มาที่ไปของชนิดเรียกว่า viral vector ซึ่งก็เป็นอีกแบบหนึ่งนะครับไม่ใช่ทั้ง mRNA ของ Pfizer Moderna ไม่ใช่วัคซีนเชื้อตายของ Sinopharm Sinovac ที่ผมเคยได้เล่าให้ฟังในคลิปก่อนๆนะครับก็ขอบคุณนะครับที่ฟังมาถึงตรงนี้นะครับถ้าเป็นประโยชน์ฝากกดไลค์กดแชร์ให้เพื่อนๆของท่านนะครับ อย่าลืมนะครับอยู่กับผมนะครับหมอนัทนะครับเพราะผมไม่อยากให้ทุกคนป่วยครับ